ไม่ทันแล้ว
แนวตั้งแนวตั้ง แนวตั้งจ้า Alright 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 โอเคเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะครับทุกคนวันนี้จะมาให้3ท่าแล้วก็ ผมวันนี้นะผมเพิ่งจ้างกลุ่มแทมโพลีนกลุ่มคนรักแทมโพลีน by อาจารย์ Bundit Ungrangsee นะครับ เดี๋ยวจะเชิญทุกคนเข้ามาในกลุ่มนั้นเลยใหม่ช่วยไปหากลุ่มนั้นแชร์เข้าในแชร์เข้าไปเลย แชร์เข้ามาใน Facebook เลย ผมตั้งกลุ่มนี้ใครอยากจะได้ใครยังไม่มีแทมโพลีนก็ไม่เป็นไรไปเข้ากลุ่มนั้นก่อนให้ฟรีให้ จะให้ข้อมูลฟรีๆนะครับว่าคนที่อายุมากจริงๆเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับคนอายุมากนะครับ สามารถใช้แทมโพลีนได้แล้วคนอายุน้อยเด็กๆโอ้ลูกของผมใช้ เยอะมากเลยเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้สูงนะครับ ข้อนี้ confirm เลยเอว่าลูกของเออะ เขา
มันเอว่าลูกของเอ
สูงมากเลย เอว่าเอ ลูกของเอว่านั่นแหละเดียวกันเอกับเอว่าเนี่ยคนเดียวกัน
โอเคลูกของเอว่า
ลูกเขาสูงมากเลยเพราะใช้แทมโพลีนนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นการออกกำลังกายที่ confirm โดย NASA เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ คุณออกกำลังกาย10 นาทีอ่ะเหมือนกับวิ่ง30 นาทีแล้วมันเข้ากับยุคสมัยด้วยเพราะตอนนี้คนไม่อยากออกจากบ้านจริงๆออกก็ออกไม่ได้ บางคนอย่างลูกผมเนี่ย ต้องอยู่บ้านทั้งวันเลยเพราะโรงเรียนปิดหมดใช่ไหม มา2 วันละ รัฐบาลประกาศเมื่อวานนี้ ไม่อยากให้ออกจากบ้านให้โรงเรียนปิดหมดเลยฟิตเนสก็เข้าไม่ได้อีกเอาทำไงดีอ่ะนี่เลยครับ ให้3ท่า10 นาทีนะคุณกระโดด10 นาทีคุณสามารถ10 นาทีเนี่ยคุณลดเท่ากับวิ่ง30 นาทีอันนี้เป็นการ confirm นะครับจากองค์การ NASA เดี๋ยวผมจะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำมาเป็นหลายปีแล้วนะครับออกกำลังกายกับแทมโพลีนดูคุณดูหุ่นดิดูหน้าเด็กหน้าเด็กไหม49แล้วนะไม่มีศัลยกรรมนะครับนี่ไม่มีศัลยกรรมเลยนี่หน้า ธรรมชาติล้วนๆนะครับแล้วคุณดู <laughs> ดูว่าไม่มีแทบจะไม่มีรอยย่นนะครับ โอเคโบท็อกซ์ก็ไม่มีนะบอกก่อน คนชอบกล่าวหาว่าผมมีโบท็อกซ์เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึง ขออ่านคอมเมนต์ทักทายหน่อยฝาก เยอะมากเลย คุณอนงสวัสดี คุณแมวมายุรีสวัสดีครับคุณนับตังหญิงไทยในเกาหลีใต้สวัสดีจ้าแชร์ลง9กลุ่มขอบคุณมาก โอเค คอมเมนต์กัน คอมเมนต์กันมาใหญ่เลยขอบคุณมากเลยโอเค ผม ช่วงนี้ที่จะออกจากบ้านกันไม่ได้นะครับผมแนะนำเลยนะ ว่าแทมโพลีนตัวนี้เหลืออีกแค่100 ตัว ไม่งั้นเขาจะต้องสั่งชุดใหม่ต้องไปผลิตใหม่แล้วผมขายให้เขาไม่ขายเขาผม present ผมรักมันจริงๆอ่ะผม present ให้ผม present เองนะแล้วก็ขาย กระโดดให้คนดูในไลฟ์เนี่ย คือตัวเองก็ต้องออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วออกกำลังกายกันมันอยู่แล้วแต่ถ่ายให้คนดูคุณรู้ไหมขายไป1,000 กว่าตัวแล้วยอดที่ขายไปเกิน15 ล้านแล้ว โคตรมหัศจรรย์เลยคือเป็นคนอะไรที่แล้วข้อสำคัญคือ แทมโพลีนเนี่ย มันทำให้ นี่ข้อที่คนไม่รู้นะ คุณจะหา การออกกำลังกายประเภทขึ้นลงอย่างนี้เนี่ย มีน้อยมากส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวนี้ใช่ไหมแนววิ่งอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นแนววิ่ง ออกกำลังกายส่วนใหญ่จะเป็นในแนวราบใช่ไหมแต่ถ้าคุณ จะ อะไรอ่ะ กระตุ้นต่อมน้ำเหลือง กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันทำให้ถ่ายของเสียออกไปใช่ไหมล่ะ คุณจะต้องเป็นการออกกำลังกายแบบขึ้นลง และ คุณรู้ไหมการออกกำลังกายขึ้นลงนี่มีน้อยมากแล้วที่ไม่กระแทกคือการออกกำลังกายแบบทำพลีนี่มันไม่กระแทกมันข้อดีคือนี้เพราะถ้าคุณวิ่งเนี่ยคุณสังเกตถ้าคุณวิ่งอยู่ตรงเนี้ยไม่โคตรกระแทกเลย มันลงไปตรงนี้เต็มๆเข่าคุณจะพัง ในเวลาไม่นานนะครับแต่ว่าถ้านี่ตรงถ้าคุณวิ่งตรงนี้อันนี้อย่าลืมนะคุณจ็อกหน้าท่าที่หนึ่งจะให้ไปคือจ็อกกิ้งในนี้ได้เลย นี่คุณดูจ็อกกิ้ง คุณจ็อกกิ้งตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเวลาตีนคุณลงไปเนี่ยเท้าคุณลงไปเนี่ยมันจะถูกรองรับโดยไอ้ตัวสปริงตรงนี้เห็นปะ สปริงอันนี้ก็แข็งแรงมากเลย สปริงของเขาแข็งแรงมาก ไม่มีการหักนะครับไม่มีการขาดเหมือนพวกเชือก แล้วข้อสำคัญคือ มันเด้งมาก โคตรมันนะ ข้อต่อไปที่ไปทำให้ผมเลือกแทมโพลีนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแม่งโคตร happy อ่ะกระโดดปั๊บแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราฟินอย่างนี้วะ รู้สึกว่าตอนเช้าตื่นกระโดดแทมโพลีนแล้วอารมณ์ดีรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกว่าวันนั้นนี้แม่งแบบ มีกระปรี้กระเปร่าอยากทำงานนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ช่วยได้นะครับสำหรับคนหนึ่ง ถ่ายเทของเสีย โทนี่โรบินส์เนี่ยโทนี่โรบินเป็นกูรูระดับโลกใช่ ชอบเป็นกูรูที่พัฒนาตัวเองเรื่องพัฒนาตัวเองระดับโลก เขาเคยให้นะ12 ข้อของการพัฒนาเรื่องสุขภาพทั้งหมดทั้งมวล12 ข้อซึ่งดีมากเลยทั้งสุขภาพจิตจากสุขภาพใจสุขภาพกาย12 ข้อคุณรู้ไหมข้อหนึ่งคืออะไร เอา toxic ออกจากร่างกายเอาของเสียออกจากร่างกายนั่นคือข้อหนึ่งและเขาให้ตัวอย่างเลยว่าการออกกำลังกายที่เอาของเสียออกจากร่างกายที่เจ๋งที่สุดคือแทรมโพลีน แล้วตัวเขาเองก็ทำเพราะมันอะไรมันกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองไงเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะครับนี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมว่าผมหน้าเด็กเพราะว่าของเสียออกจากร่างกายหมดเลย เหลือแต่เซลล์ดีๆในร่างกายเจ๋งไหม โอเคนั่นคืออันแรกนะครับก็คือวิ่งนะครับจ็อกกิ้งอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อไอ้นั่นให้เสียเวลา ไม่ต้องไปซื้อไอ้อะไร
วิ่ง
ลู่วิ่งให้เสียเวลานะครับเพราะนั้นมันแบบ คุณก็เอามาตากผ้าผมว่านะส่วนใหญ่คุณเอามาตากผ้าใช่ไหมล่ะ <laughs> สักพักเดี๋ยวลูกทุกคนเนี่ยเลยวิ่งได้ประมาณ2 อาทิตย์อ่ะเดี๋ยวก็ตากผ้าละเพราะว่าขึ้นลู่วิ่งอ่ะต้องใส่รองเท้าแล้วเห็นมันก็เบื่อเข้าใจไหมแต่คุณรู้ไหมว่าอันนี้นะผมวางไว้กลางบ้านผมเลยนะ วางไว้กลางบ้านเลยลูกๆผมมันเจอมันก็วิ่งมันก็กระโดดตลอดเลย แบบว่า ได้การออกกำลังกายตลอดเวลานะครับเป็นปีๆแล้วผมวางไว้กลางบ้านผมเลย พวกเด็กๆมันเดินผ่านมันก็กระโดดเล่นโน่นนี่เจ้าจอยชอบทำแบบนี้ซึ่งเป็นท่าที่ดีมาก อีกอันหนึ่งที่ทำได้คือคุณนอนแบบนี้ แล้วคุณจะ หน้าท้องนะครับ คุณจะต้องเก็บมันก็สนุกอีกแบบนึง
อันนี้ได้หน้าท้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โอ้โห ไหนดูหน้าท้องให้ดูหน่อยสิคะ
แล้ว ไม่เอา
อันนี้เป็นท่าโปรดของจอยไม่ใช่ของอาจารย์
ใช่แล้วนี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาท้านะเดี๋ยว
ท้า
จะได้มาดูซิกแพคกัน
โอ้
เดี๋ยวดูซิกแพคกัน แต่ท่านี้นะครับสำหรับหน้าท้องเพราะคุณต้องเกร็งมากสนุกมากเลย โอเคนี่คือหนึ่งอันนะครับ
คุณบุญรัตน์บอกอาจารย์หุ่น firm ฟิตมากค่ะ
นี่ดูหุ่นซะก่อนนะเดี๋ยวใครจะไม่เชื่อ ดูหุ่นซะก่อนทำได้ป่ะ ทำได้ป่ะเนี่ยทำได้ป่ะ
เท่าไหร่นะ25
25อายุ25
โอ้โห
โอเคนี่เห็นกล้ามป่ะเห็นกล้ามป่ะจริงๆไม่ได้ยกกล้ามมาเป็นปีแล้วเกือบปีแล้วพอดีบาดเจ็บนิดหน่อยก็ยกหนักไปหน่อยมันบาดเจ็บไปเกือบปีแล้วแทบจะไม่ได้ยกอะไรเลย
ราคาค่ะอาจารย์คุณออนถามค่ะ
ทันท้าคนออนถามเหรอ
ใช่
โอเค
ดูสิไม่ได้จะขายก็ขอซื้อน่ะ
ปกติ 19,900 ไปบอกเขาหน่อยดิ
ปกติ 19,900 นะคะในไลฟ์นี้อาจารย์ให้ลดเท่าไหร่ดี 3,000
หรือ 14,900 ก็ได้
3,000 ลด 5,000
เฉพาะรายนี้
ลด 5,000
ลด 5,000
จริงๆเขาไม่ให้เขาไม่ได้ให้ราคานี้หรอก
ลด 5,000
เราเยอะมากอ่ะ
จาก 19,900 เหลือ 14,900 บาทอ่ะรีบไปจัดการตัวเองตอนนี้ก็ไปฟิตเนสไม่ได้
ใช
ไปออกกำลังกายนอกบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านปลอดภัยสุดนะคะอยู่ในบ้านแล้วแบบฟินแล้วก็ใช้กันได้ทั้งบ้านลูกก็
่ ใช่ ใช่
อืม
สูงขึ้น
อืม
คนที่เป็นปัญหาเรื่องเวลาวิ่งอ่ะแล้วข้อเข่าอ่ะมันกระแทกเยอะๆอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีแรงเขาเรียกว่าอะไรนะข้อคนที่เป็นข้อเข่ากระโดดได้ใช่ไหมคะข้อเข่ามีปัญหาอ่ะ
ได้ เขาลืม ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่แบบว่าแต่ปรึกษาเดี๋ยวผมจะมี expert ถ้าคุณไม่แน่ใจนะเรื่องนี้นะเดี๋ยวจะมี trampoline expert มา ช่วยคุณมาตอบคำถามก่อนที่คุณจะซื้อคุณไม่ต้องห่วงว่าซื้อไปแล้วเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้เฮ้ยมันมีท่าการออกกำลังกายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ คุณศึกษาก่อนก็ได้มาลองก่อนก็ได้ข้อสำคัญคือมาลองก่อนก็ได้มันดี universe ที่เนี่ยถนนตกเนี่ย ก็คุณมาลองเล่นก่อนก็ได้
นี
โถมั่นมีตั้งไว้หน้าบ้านเลยตั้งไว้หน้าร้านเลยคุณมาลองได้เลยแล้วก็ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่า มันมีที่จับด้วยนะอย่าลืมบอกไป
อ๋อกันตกแล้วมันเล่นท่าได้ใช่ไหมคะไอ้ตัวจับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วรุ่นบางรุ่นก็จะมีที่ตั้ง iPad ด้วย
อ
คุณก็เล่นื
ว้าว
ม
เล่นเล่นไปด้วยตั้ง iPad หรือแท็บเล็ต
ว้าว
มันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีแบบคล้ายๆแบบนี้เข้ามาด้วย มันก็จะมีแบบนี้เข้ามาด้วย
อื
แล้วคุณก็
มอืม
ก็ดูหนังไปด้วยผมก็ทำอย่างนี้ทุกเช้าอ่ะผมก็เสพข้อมูลดีๆนะครับ สมมติว่าคุณเงี้ยให้เห็นข้างด้านข้างผมก็เสพข้อมูลดีๆแล้วก็เต้นไปด้วย แล้วก็ ดู YouTube ไอ้ที่มันเป็นหัวข้อเป็นอะไรที่ผมอยากเรียนรู้นะครับใหม่ๆตอนเช้าเราก็เหมือนกับเริ่ม วันใหม่ด้วยสิ่งดีๆก็ happy ดีไหม ก็เหลือ 20
นี่คือวิธีการเพิ่มพลังทุกวันของอาจารย์ในตอนเช้า
ใช่แล้ว จริงคุณเห็นผมเป็นคนมีพลังใช่ไหมล่ะ อันนี้เลย ขนาดโทนี่โรบินคุณรู้ไหมผมซื้อแทรมโพลีนตอนไหนตอนแรกก็ไม่ค่อย buy นะ ผมซื้อมันตอนที่ผมเห็นโทนี่โรบินใช้ ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งคือคนนี้แม่งพลังมหาศาลอ่ะแล้วก็ข้อสำคัญคือทำแบบนี้ทุกคือไงเขาขึ้นเวที ปีหนึ่งประมาณ200วัน200เกิน200วัน เกินน่าจะ300ด้วยซ้ำ แล้วเขาบอกว่าคุณถ้าคุณเคยขึ้นเวที300วันนะคุณไม่อยู่ในสภาพที่ไม่ฟิตจริงๆคุณตายแน่
จริง
โอ้โหผมเคยขึ้นเวทีแค่2วันติดกันนี่กูจะนอน <laughs> นอน เข้าใจครับแต่ว่าประเด็น
เขาพกไปทุกที่
ใช่คนนี้เขาพกไปทุกที่อยู่หลังเวทีเขาทุกแล้วก็เนี่ยก่อนถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ว่าขายของออนไลน์นะ เจ๋งมากเลย คุณจะรู้วิธีการ up อารมณ์ตัวเองอย่าง ก่อนออกไลฟ์ up อารมณ์ตัวเองหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยให้มันรู้สึกว่า ฉันตื่นตัวฉันสนุกฉันเป็นคนที่มีพลังแล้วไลฟ์ของคุณก็จะขายดีขึ้นด้วยโอเคไหมถ้าใครสนใจนะครับเหลือ20ตัวสุดท้าย
อ๋อ
14,900 แล้วอีกเหลือ80ตัวคือทั้งหมดเหลือแค่100ตัว
ค่ะ
20ตัวแรกวันนี้นะครับ 14,900 บาท
ว้าว
ตัวต่อไปก็ 15,900 โอเคไหม
อื
15,900 แล้วก็หลังจาก100ตัวนี้จบแล้ว
ม
นะครับหลังจาก100ตัวนี้จบแล้วต้องรอมิถุนาละ
อืม
ก็จะเป็น 17,900 แล้วตอนนั้นนี่คือ ทางซัพพลายเออร์บอกผมว่าต้องขึ้นราคาแล้วเพราะว่าวัสดุอะไรแพงหมดเลยแพงขึ้นหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็จะเป็น 17,900 แล้วแต่ต้องรอมิถุนาแล้วนะ
รับบัตรเครดิตไหมคะอาจารย์
บัตรเครดิตได้เลยครับไม่ต้องห่วงทางเราของพวกเรานี่ขายของใน inbox กันมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วมีทุกอย่างรับ CF เข้ามาเลยใครสนใจก็ CF นะครับ20 อันแรกได้ 14,900
แล้วแทรมโพลีนอันนี้ต่างจากอันทั่วๆไปแบบ3-4 พันยังไงคะ
อ๋อใช่ถ้าคุณโอเคคุณจะเห็นพวก Lazada ใช่ไหมจะมี ผมก็เคยซื้อคุณอยากจะลองเสียตังค์ฟรีก็ลองดูก็ได้คือผมก็เคยเสียตังค์ฟรีมาหลายรอบนะคือเราก็อยากประหยัดเงินตอนนั้นนะคือแทมโพลีนมีไม่ตั้งแต่ถึง 4,000 จนถึง 30,000 40,000 ก็มีนะ
เป็นแสนก็มีของอาจารย์อ่ะ
อ๋ออันนั้นมันตัวใหญ่แต่ว่าเขาสนใจก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่า ไอ
คุณภาพ
ปกติแล้วเนี่ย แทมโพลีนเนี่ยถ้าเกิดมันราคาถูกเนี่ยคุณจะไม่ชอบคือผมเคยลองแล้วไอ้ราคาถูกๆตอนนั้นจะประหยัดเงิน 4,000 5,000 เนี่ย แม่งเข่าจะพังอ่ะกระโดดแล้วมันเข่าจะพังแล้วก็เสียงก็แอ๊ะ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 ตลอดนะมันโคตรรำคาญเลยแล้วก็มันดูแบบว่าสักพักหนึ่งก็ขาดใช่ไหมแล้วก็ซื้อตัวใหม่ 6,000 แล้วมันก็มาแบบไม่ค่อยดีมันก็กระโดดกระเดกกระโดดกระเดกโยกเยกไปมามันก็ไม่สนุกอ่ะแต่พอไปลองตัวนี้เว้ยไปลองตัวนี้ตอนนั้นมันมีที่งานเมืองทอง แล้วผมก็ไปลองแล้วผมก็ โหแม่ง พอกระโดดปั๊บเดินลงมาเว้ย แล้วก็ไปเดินต่อเราก็ไม่รู้ว่าแต่พอเรารู้สึกเฮ้ยทำไมกูฟินอย่างนี้วะ มันกูรู้สึกเหมือนกูลอยอยู่มันมีความสุขอะไรแบบนี้มันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อน มันแบบงงเลยว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นเพราะแทมโพลีนตัวนี้เลยวะเนี่ย คือไม่เอาพูดตรงๆเลยนะว่าไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นกับการออกกำลังกายแบบนั้นมาก่อน ก็เลยบอกว่ากูต้องซื้อแล้วแทมโพลีนนี้แล้วมันมีแบบรุ่นนี้รุ่นเดียวไม่มีคนอื่นขายแล้วนะคือรุ่นนี้รุ่นเดียวผมบอกเจ้าของซัพพลายเออร์บอกผมต้องขายคนเดียวถ้ามันห้ามมีคนอื่นขายในราคาแล้วมาตัดราคาผมในเว็บไม่ได้ต้องผมคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ราคาพิเศษไม่ต้องหาแล้วอันนี้ถ้าคุณซื้อเมืองนอกเนี่ยถ้าคุณภาพนี้นะถ้าซื้อเยอรมนีก็ 30,000 ใช่ไหมแล้วคุณก็เสียค่าส่งวุ่นวาย ใครสนใจก็เสียเข้ามาเลยนะครับ
ต่างมากค่ะอาจารย์อันนี้คือกระโดดแล้วนิ่มมากๆคุณทรายพุทธวงศ์บอก
คุณรู้ไหมว่าจดหมายผมได้ inbox มาตลอดเลยนะเกี่ยวว่าขอบคุณอาจารย์มากสำหรับแทมโพลีนเพราะว่าเขาเปลี่ยนชีวิตกันเลยคนมาบอกพี่ตลอดเลยบอกว่าแทมโพลีนเดี๋ยวคุยกับ YouTube ด้วยถ้าใคร YouTube เพิ่งเห็นนะครับ ถ้าคุณ แทมโพลีนเนี่ย คนที่ใช้มาแล้วเนี่ยเขามาบอกผมตลอดเลยว่าโอ้โหอาจารย์ขอบคุณมากเลยเขาเปลี่ยนมากเขามีความเขาน้ำหนักลดมากแล้วก็อะไรอ่ะลูกของเขาสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย feedback นี่ดีมากๆเลยโอเคใครสนใจก็ CF เข้ามาได้เลยนะครับเหลือจำนวนจำกัดแล้วเหลือแค่100ตัวสุดท้ายและถ้าใครซื้อ20คนแรก 14,900 ถ้าใครซื้อคนต่อไปก็ 15,900
สร้างภูมิต้านทานด้วยอันเนี้ยภูมิคุ้มกัน
ใช่แล้วจริงโควิดดีที่สุดภูมิคุ้มกันคืออะไรอ่ะคุณรู้ไหมอะไรป้องกันโควิดดีที่สุดภูมิคุ้มกันในตัวคุณ แล้วไม่มีอะไรที่สร้างภูมิคุ้มกันได้มากกว่าการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วถ้าคุณออกกำลังกายแบบนี้คุณเอาอันนี้ไว้ที่บ้านตั้งไว้ข้างๆออกกำลังกายมันแค่10นาที10นาทีเท่ากับวิ่ง30นาที คือจะไม่วิ่งเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะบางทีมันออกไปข้างนอกเราก็กลัวเหมือนกันว่า
นอกจากโควิดยังมี PM 2.5 อีก
ใช่ ใช่อยู่บ้านดีกว่านะ อยู่บ้านดีกว่ากระโดดแบบเนี้ยสบายตายนี่แค่นี้มันสุขตายอยู่แล้วแล้วก็เหนื่อยเลยชักแห้งเอาไว้ไปละโอเคถ้างั้นก็ ลาแค่นี้ครับใครสนใจก็ CF เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ผมทาง YouTube ไหนใหม่บอกหน่อย YouTube ยังไง
โอเคค่ะ YouTube นะคะ ใครอยากได้อันนี้นะ 20 ตัวสุดท้ายที่จะราคาลด
Facebook ลาไปเลย
5,000 บาทนะ จาก 19,900 บาทอยู่ที่ 14,900 ทักไปได้เลยที่ Facebook Bundit Ungrangsee หรือว่า Line @bundit นะคะ ไปเจอใน Line นะคะ รีบไปเอามาไว้ที่บ้าน 55 นิ้ววางได้สบายมาก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค